เอออย่าขีดตมนะ โอ้ อืม <laughs> น้ำหนักรถหาตันหกตันลุยน้ำเสย เออ สุดจัดประหลัดบอกครับโอ้ยลุยลมมาเลยอ่ะ เออ ไปอีกบ่ไอ้ มึงจีบลมแก่กันแท้บ่ โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย เออไถเข่าดีขนาดครับขั้นนี้ เพราะว่าหางหก โอ้ ลุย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  อ่ะตามไปตามไปดูตามไปดู ตามไปดู ตามไปดู <laughs> อย่าเมบนะ ตามไปดู ตามไปดูเจ็ดหก โอ้ โอ้ไปบ่ได้แล้ววันล่อฟรีแล้ว โอ้ยมีแต่มองโหดๆพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาได้วะล่ะลงไปน่ะ <laughs> หันบ่ล้มหลุมต่อบ่อยู่ดอกหมอว่า <laughs> อ่าถอยถอย ไปแล้วอาดลาด ฮะเหลือทีเอ็มเฮาบานนี่ เอาบางทีเอ็มเฮาลุยลมบ้าง มาดูทีเอ็มเราลุยลมบ้าง โอ้ลบไปเพิ่นก่อนพี่น้อง ใกล้จะแล้วแล้วครับผมเหลือแต่ขางนี่ละ เออ ไอ้ยักษ์ใหญ่เรา ยักษ์ใหญ่สายน้ำเงินโอ้โหพี่เอียงครับแก โอ้ โหลุยน้ำไปเลยของแท้ <laughs> ลุยน้ำไปเลยของแท้ โอ้ โอ้ย บ่ยานลมเลย ลุยน้ำไปเลย <laughs> สายลุยลงเนี่ยว้าย โอ้ ล่อจมไปลิบๆไปเสย เลี้ยวแล้วบ่ น่าจะเลี้ยวแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย น่าจะเลี้ยวแล้วครับผม เลี้ยวแล้วล่ะมั้ง เพราะว่าน่าจะลุยได้ซ้ำนี่แหละครับ นี่ครับโอ้ยลุยลมมาเลยอ่ะ อือ ไปอีกบ่ไอ้ มึงกินบ่ลมแก่กันแท้บ่ โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย โอ้ ใจจ้ะวะ ใจแท้ โอ้ยสำคัญบ่ใหญ่หรือบ่กล้าลงไปหรอก ส่วนมากรถน้อยคนบ่ลงไปดิที่แต่ยังไงสิลงไปเอา เล็ก อุ้ยถอยอีกเฉย พูดเลี้ยวว่าอยากไปผู้ใดเพราะเป็นน้องมันมึน โอ้ พี่ใหญ่ลุยอย่างเดียว เอออย่าขีดตมนะ อือ อือ <laughs> น้ำหนักรถหาตันหกตันลุยน้ำเสย เออ สุดจัดประหลัดบอก ไปแล้วอาดลาด นะครับใส่กลางเก็บขึ้นไปแล้วครับเจ็ดหกเก็บขึ้นไป เหลือแต่ที่เอ็มขั้นเดียวเลยล่ะพี่น้อง ลุยอยู่ผู้เดียวอยู่เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้แห้งอีหลี บ่ย่านลมเลยรุ่นนี่ โอ้ไปหอดใจนอบาน ไปถึงไหนไปถึงไหน อาจจะแล้วแล้วครับพี่น้องเอ้ย นะครับกลับมาซ้ำอีกห้อยหนึ่งก็แล้วแล้วครับเนี่ย นะครับกลับมาซ้ำอีกร้อยหนึ่งก็แล้วแล้ว อุ้ยลุยเสยไปว่าย่านลมเลย โอ้นี่แหละเขาว่ารถใหญ่ เอาโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปทายขั้นใดไปทายอยู่ใสฝากพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะไม่ได้ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ